ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ตอกย้ำความสัมพันธ์เฟเดริก อาร์โน ลิซ่า blackpink ร่วมงานวันเกิดเพื่อนสนิทที่ปารีสทำเอาแฟนคลับนะคะฮือฮาอีกแล้วค่ะ หลังจากล่าสุดนะคะ มีคลิปที่เฟเดริก อาร์โนนะคะโผล่ร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของโรซาเลีย นักร้องชื่อดังชาวสเปนนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทลิซ่า blackpink ในปารีส เอ๊ยยังไง แต่เอที่น้องลิซ่าไปนั้นนะคะ ก็ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่านะคะ เขาเป็นเพื่อนของโรซาเลีย แต่ที่ทำเอาแฟนๆ เอ๊ยยังไงนะคะ ก็ตรงที่ ซี อี โอ หนุ่มเฟเดริก อาร์โนนี่แหละค่ะ ไปได้ยังไง หรือว่างานนี้นะคะจะไปด้วยกัน เราเนี่ยมาติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นคู่จิ้นสถานบันเทิงจริงๆค่ะสำหรับเฟเดริก อาร์โนกับน้องลิซ่า blackpink ซึ่งก็ถูกจับตามความสัมพันธ์มาพักใหญ่นะคะ หลังจากมีข่าวลือว่าเฟเดริกมหาเศรษฐีหนุ่มหล่อที่รวยที่สุดในโลก เจ้าของอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช นะคะวัย ยี่สิบแปด ปี เจ้าของสินค้าแบรนด์หรูทั้ง หลุยส์วิตตอง ดิออร์ เฟนดี้ ซิลีนนะคะ ออกเดทกับลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่า blackpink ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยนะคะ ที่ฮอตสุดๆ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็กลายเป็นข่าวได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะ ซึ่งข่าวลือการออกเดทนะคะ ก็มีคนเนี่ยจับตามากขึ้น โดยก่อนหน้านี้นะคะ ก็สร้างความฮือฮาหนักมากเมื่อลิซ่า blackpink นะคะ หรือว่าลิซ่าลลิสามโนบาล มาแจกความสดใสไปเที่ยวเกาะซาคินทอนนะคะ ทะเลสุดสวยบรรยากาศสุดฟินที่ประเทศกรีซนะคะ และชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็คือมีการจับสังเกตนะคะว่าทริปนี้ของน้องลิซ่าเนี่ยคล้ายออกเดทกับเฟเดริกกับหวานใจมหาเศรษฐี เพราะว่ามีการแชร์ภาพเทียบภาพสถานที่วิวใกล้เคียงกับภาพของลิซ่า ซึ่งภาพที่ชาวเน็ตนำมาเทียบกันนั้นนะคะ มาจากอินสตาแกรมของพี่สะใภ้ของเฟเดริกนะคะ ที่ได้ลงภาพสัญลักษณ์ของเกาะเหมือนกับลิซ่ามากๆ รวมไปถึงหนุ่มเฟเดริกนะคะ ยังได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพที่หนุ่มเฟเดริกใส่นาฬิกาแท็กฮอยเออร์สีชมพู แต่ว่า background ด้านหลังนั้นนะคะ ด้านเหมือนกับสถานที่เดียวกันกับที่น้องลิซ่านะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีประเด็นที่หนุ่มเฟเดริกนะคะ ลงภาพหันข้างคุยโทรศัพท์ แต่ว่ามีอีโมจิรูปหัวใจปิดไว้นะคะ แอบเห็นตัวอักษร A ซึ่งแฟนๆนะคะจับผิดว่าเคสโทรศัพท์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะเขียนว่าลิซ่าหรือเปล่า อะไรยังไงกันแน่เท่านั้นนะคะ ยังไม่พอ เมื่อมีหลักฐานชัดเจนนะคะ ออกมาโดยเป็นรูปหลุดออกมา ซึ่งเป็นภาพที่ทั้งคู่นั่งด้วยกันนะคะ โดยข้างๆเนี่ยจะมีกระเป๋าสัมภาระเหมือนทั้งคู่เนี่ยกำลังจะเดินทางไปไหนสักแห่งค่ะ ยิ่งตอกย้ำว่าข่าวลือนี้เนี่ยจะเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อล่าสุดนะคะ น้องลิซ่าของเราเนี่ยได้เดินทางไปปารีสนะคะ เพื่อเตรียมตัวขึ้นโชว์กับคณะคาบาเล่นะคะ ชื่อดังของโลก Crazy Horse ที่ปารีส ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ แต่ปรากฏว่ามีแฟนคลับชาวบลิงนะคะ แอบเห็นว่า หน้าตาของการ์ดที่มาดูแลน้องลิซ่านะคะทำไมดูคุ้นๆเหลือเกิน หน้าตาเนี่ยช่างเหมือนการ์ดของหนุ่มเฟเดริกจนกระทั่งมีแฟนคลับตาดีนะคะเหลือบไปเห็นหนุ่มที่นั่งในรถที่มารอรับน้องลิซ่านั้นเป็นเฟเดริก โดยแฟนคลับนะคะตะโกนว่า อุ๊ยนั่นเฟเดริกนี่ และล่าสุดนะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยฮือฮาอีกครั้งค่ะ หลังจากที่แฟนๆนะคะเห็นเฟเดริกอาร์โนโผล่ร่วมงานวันเกิดของโรซาเลียนะคะนักร้องชื่อดังชาวสเปน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทลิซ่า blackpink นะคะในปารีส ซึ่งตามรายงานของนิตยสาร Vogue นะคะลิซ่า blackpink ถือเป็นหนึ่งในคนดังที่มีรายงานว่าได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดปีที่ สามสิบ ของโรซาเลียในปารีส รวมทั้งคนดังอย่างไคลี่เจนเนอร์นะคะ แล้วก็แฟนหนุ่มทิโมธีชาลาเม ก็มาร่วมงานปาร์ตี้นี้ด้วยนะคะ เช่นกัน งานนี้นะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยอดโยงไม่ได้ว่า ทั้งคู่นะคะไปด้วยกันหรือเปล่า เพราะว่าเป็นงานวันเกิดของเพื่อนสนิทน้องลิซ่า งานนี้นะคะลิซ่าจะไม่ไปก็คงจะไม่ได้ แต่ประเด็นในงานนี้นะคะด้านไปเจอหนุ่มเฟเดริกนะคะ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ย เอ๊ะหรือว่างานนี้ทั้งคู่เนี่ยจะไปด้วยกันทางนี้นะคะ แม้ความสัมพันธ์ของลิซ่าและเฟเดริกอาร์โนทายาท แอล วี เอ็ม เอช นะคะ จะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีโมเมนต์ความสนิทสนมที่ออกมาให้แฟนๆนะคะ ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ก็ทำเอาแฟนๆนะคะ อดจะจิ้นไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ตามนะคะ เราเนี่ยก็คงต้องรอให้ทั้งคู่นะคะ ออกมายืนยันความสัมพันธ์ อยู่ในสถานะไหนอะไรยังไงกันแน่ เราเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันค่ะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ